มาแล้วขนมจีนน้ำยาป่าของเรานะฮะ มีตีนไก่สองตีนพี่น้อง แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลานะฮะ ไปแซ่บๆกันเลย สวัสดีครับพบกับช่อง LuiNee Channel นะครับผมเมื่อนี้ LuiNee Channel ได้ขนมจีนเหมือนเดิมนะครับยาป่าของเรานะครับ น้ำปลาครับน้ำปลาเอาปลานิลมาเฮ็ดนะครับผมก็มีลูกชิ้นครับผมแต่ว่าเป็นลูกชิ้นเป็นเนื้อปลาเป็นแผ่นครับผมก็เลยหั่นเป็นคือลูกเต๋านะครับ แล้วก็ตีนไก่สองตีนครับ ตีนไก่มันเหลือครับผมก็เลยใส่ครับ ซื้อมาต่ำครับผมก็เลยเหลือ คือเก่าครับปลาร้านัวๆแซ่บๆคือเก่าเงียกระปุ่นเฮากะพี่น้องว่ามันหยังเอาครับผมผักสลัดได้ครับ LuiNee หั่นเป็นฝอยๆมาใส่ครับผมบ่มีถั่วงอกบ่มีถั่วครับ เอากินเท่าที่มีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงตลาดครับผมมันยังนะครับข้าน นี่ก็หอมใหญ่ครับ หอมเขียวหอมหัวหอมใหญ่ ไปครับมากินกับแก้หวัดครับผม นี่ ช่วยด้วยมือคือเก่าแหละพี่น้อง ถ้ามันไม่แสบมือนะฮะ สานสอมเข้ามา ไปคนครับคนก่อน นี่ฮะทาบางใหญ่ด้วยพี่น้องเห็นปะ แค่โอ้แข้งขาดโอ้หัวเฮีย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  แข้งถาดหลายไปเลยพี่น้องต้องได้ค่อยคน เห็นว่า เป็นเนื้อปลาอยู่แน่นๆเลยพี่น้องแข็งๆเลยฮะ เฮ็ดเอาเจาะครับเฮ็ดหมอน้อยๆเนื้อปลา ปลาตัวนี้น้อยครับ ขนมเส้นขนมเส้นนี่ต้มเอาได้พี่น้อง ขนมเส้นไอเมืองฮ่องกงคือเอาครับผม นี่แซ่บคือกันครับไปครับผม คำแรก แหกมันครับ คำใหญ่ๆกันนะ มาจะเป็น FC แม่ FC เก่ามาครับมากินน้ำ LuiNee Channel ด้วยครับเด้อ มาแซ่บน้ำกันครับสุภสุคนมาว่าอยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าอยู่ประเทศใดครับมาครับมา ไปครับ มีผักครับ อร่อย ใส่ส่วนสมครับ หอมครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไม่เหลือเลยครับ สลัด อย่างนี้พี่น้อง อย่างกระปุ่นเป็นสลัดครับ ทดหนักนะ นัวครับ เผ็ดๆครับ ซิวครับ ซิวนุ่ม กินทางนี้ กินไก่ครับ กระดูกไก่ ทำไงครับ เผ็ดเลยพี่น้อง มึงเนื้อปลาครับ ถาดเดียวแต่รส แต่ความแซ่บล้นหลามครับ ได้วัดได้ดีขนาดเลยครับพี่น้องหัวหอม ถ้าเป็นไง พูดพู ขาดเดียวครับ เยี่ยมเบิด แซ่บเนาะ แซ่บคือเก่าแล้วครับ กินเบื่อบ่เป็นหรอกครับขนมเส้นนี่ ข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นเนี่ย ไก่เปื่อยๆ อร่อย มันแพ้เลยครับ เฮ้ยนะครับ หนามันเงียบๆเริ่มยุบๆ มันเผ็ดนะครับ พักก่อน น้ำหลายกว่าเส้นครับ เผ็ด เผ็ดพี่น้อง คือสิบ่เผ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เผ็ดครับ เผ็ด พี่ต้องแซ่บ เสียงดังว่ะ เนี่ยปะ <coughs> โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้กะมาฮอดหม่องอิ่มแล้วครับผม จะมาเบิดแบบใดหรือว่าบ่ชอบแบบใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ช่อง LuiNee Channel ด้วยพี่น้องเด้อ อีกทางหนึ่งก็ LuiNee Channel นะครับ ทางเพจครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ Love you ครับผม